กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ วันนี้ดิฉันขอใช้เวลาของพี่น้องประชาชน เพื่อทำการชี้แจงทำความเข้าใจในประเด็นที่รัฐบาล ได้ตัดสินใจประกาศใช้มาตรการตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พ.ศ. 2551 ในพื้นที่เขตพระนคร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร และจัดตั้งศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย โดยมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย ในช่วงเวลาระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึง 30 พฤศจิกายน 2555 ค่ะ ดิฉันขอเริ่มด้วยการเน้นย้ำว่า รัฐบาลยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เชื่อมั่นในเสรีภาพ การแสดงความคิดเห็น และเชื่อมั่นว่าการใช้เวทีรัฐสภาที่ประกอบด้วยตัวแทนที่มาจากประชาชน มีส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหาความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ความขัดแย้งทางการเมือง ซึ่งถือว่าเป็นวิถีทางที่ถูกต้องตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย ทั้งนี้รัฐสภายังมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ดังที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในอีกไม่กี่วันนี้ ซึ่งดิฉันก็พร้อมที่จะรับฟังและชี้แจงตามวิถีทางประชาธิปไตยในระบอบรัฐสภา และด้วยการเป็นนายกรัฐมนตรี ที่มาโดยการเลือกตั้งจากประชาชน ตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น ดิฉันยืนยันว่าทุกเรื่องที่ดิฉันและรัฐบาลได้ตัดสินใจ จะยึดถือผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนเป็นที่ตั้ง ทั้งจะรักษาและพิทักษ์ไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักยิ่งของคนไทยทุกคนค่ะ อย่างไรก็ตาม ความเป็นประชาธิปไตยนั้น ไม่ใช่การมีสิทธิเสรีภาพเพียงเท่านั้น แต่ต้องมีระบบ ระเบียบ ความเป็นนิติรัฐ นิติธรรม และการที่สังคมจะอยู่ร่วมกันได้ย่อมมีกฎกติกา ขอบเขตของสิทธิเสรีภาพ โดยไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น ทั้งยังมีหน้าที่จะต้องช่วยกันในการรักษาไว้ ซึ่งระบอบประชาธิปไตย ไม่ให้ถูกคุกคาม สำหรับการชุมนุม ประท้วง หรือเรียกร้องใดๆก็ตาม โดยเฉพาะที่มีพื้นฐานมาจากความเดือดร้อนของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนั้นสามารถทำได้ ถือเป็นสิทธิเสรีภาพที่รับประกันไว้ในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ โดยการที่ชุมนุมนั้นต้องเป็นไปอย่างสงบ สันติ ปราศจากอาวุธ และอยู่ในขอบเขตของกฎหมาย ซึ่งดิฉันก็พร้อมที่จะรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเรียกร้องและความพร้อมที่จะร่วมกันในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนนั้นๆ ให้หมดสิ้นไป แต่หากการรวมตัวชุมนุมกัน ซึ่งจากการรายงานของฝ่ายความมั่นคงว่า เป็นการระดมผู้คนจำนวนมาก ภายใต้แกนนำที่มีท่าที ที่ต้องการจะล้มล้างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ล้มล้างระบอบประชาธิปไตย อันขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ทั้งพร้อมที่จะใช้ความรุนแรง มีแนวคิดที่จะบุกรุกสถานที่สำคัญ และสร้างความวุ่นวาย กระทบต่อทรัพย์สินและชีวิตความเป็นอยู่ ที่เป็นปกติของสาธารณชน เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังกล่าว ซึ่งดิฉันไม่ต้องการให้เหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้น แต่เมื่อจะเป็นภัยต่อความมั่นคง และความสันติสุขของประชาชน รัฐบาลย่อมต้องมีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง รักษาความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นของบุคคลใด ทั้งที่มาชุมนุมและประชาชนทั่วไป ที่ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้อง และที่สำคัญ รัฐบาลจะต้องรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภายใต้สถานการณ์ดังกล่าว กลไกในการรักษาความสงบเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่ตามปกติ ไม่สามารถจะรองรับได้ จึงเป็นที่มาของมติคณะรัฐมนตรีในวันนี้ มาตรการ สำหรับมาตรการตามกฎหมายที่กำหนดนั้น ก็เพื่อให้สามารถป้องกันและระงับภัยที่เกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที และมีประสิทธิภาพ ซึ่งการมีหน่วยงานปฏิบัติงานหลัก ก็เพื่อในการรับผิดชอบบูรณาการ และการประสานการปฏิบัติร่วมกับทุกส่วนราชการในยามที่เกิดสถานการณ์อันเป็นภัยต่อประชาชนในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง การปฏิบัติการต่างๆ จะเป็นไปอย่างรอบคอบ ปราศจากอาวุธ และเป็นไปตามหลักมาตรฐานสากล ทั้งนี้ดิฉัน ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ให้หลีกเลี่ยงเส้นทาง และบริเวณการชุมนุม เพื่อความสงบเรียบร้อย ความสะดวกและความปลอดภัยของท่านเองค่ะ สำหรับมาตรการและกลไกต่างๆนั้นจะเน้นในการป้องกัน และรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก และเมื่อเหตุการณ์พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ก็จะมีการยกเลิกการใช้มาตรการเหล่านั้นทันที พี่น้องประชาชนที่เคารพค่ะ ดิฉันขอยืนยันว่า เมื่อได้รับการเลือกตั้งและเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อปีที่แล้ว ดิฉัน มีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆและพัฒนาประเทศอีกทั้งนำความสงบสันติ คืนให้กับประเทศไทย ดิฉันเชื่อว่าการลดความขัดแย้งทางการเมืองและการปรองดองเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ และการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของพี่น้องประชาชนทุกคน โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ ศาสนา ชนชั้น หรือสีเสื้อใดๆ ขอขอบคุณสำหรับการให้โอกาสดิฉันทำงานตลอด1 ปีที่ผ่านมา และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนและให้กำลังใจมาณที่นี้ด้วยค่ะ ดิฉันขอให้คำมั่นว่า จะไม่ย่อท้อและจะทำงานอย่างสุดความสามารถดังที่ตั้งใจและสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ